สวัสดีครับ วันนี้มาให้ดูอาการของเครื่อง iPhone 6s Plus นะครับ อาการคือนะครับหน่วยความจำของเครื่องเต็มนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มีแจ้งเตือนอยู่ที่ Setting นะครับ หรือว่าแจ้งเตือนอยู่ที่ตั้งค่านะครับ เรากดมาที่ตั้งค่า พอกดมาที่ตั้งค่าเนี่ยจะมี พื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้น มีเลข1สีแดงแจ้งเตือนไว้อยู่นะครับ คือเขาแจ้งว่าพื้นที่เก็บข้อมูลของ iPhone เต็มนะครับ เราก็เข้ามาที่จัดการข้อมูลนะครับ คราวนี้มาดูเห็นไหมครับ พื้นที่ของ iPhone เครื่องเราเนี่ย เครื่องนี้เนี่ยมีความจุแค่ 16 กิกะไบต์นะครับ แค่ 16 กิก แล้วคราวนี้เนี่ย เขาก็จะบอกนะครับว่า การใช้ข้อมูลในส่วนไหนบ้างนะครับ ที่ใช้ภายในตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่นตรงนี้คือสีเทาเข้มเนี่ยก็คือไฟล์ระบบนะครับ สีแดงคือแอปพลิเคชันนะครับ แอปที่เราโหลดมาต่างๆนะครับ สีแดง ครับ ไฟล์ระบบแอปพลิเคชันนะครับ รูปภาพนะครับ รูปภาพนิดเดียวเห็นไหมครับ สีเหลืองๆเนี่ยรูปภาพนิดเดียวนะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมี iCloud Drive นะครับ ตามสีนะครับ สื่อต่างๆ อีเมลนะครับ ตามนี้ แล้วก็มีอื่นๆนี่เห็นไหมครับ อื่นๆเนี่ย ไอ้ตรงอื่นๆนี่แหละคือการใช้งานที่มัน เพิ่มขึ้นมาจากการที่เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ใช้งานไป 4.7 กิกะไบต์เกือบ 5 กิกนะครับ ใช้ไปเยอะอยู่นะครับ Facebook ใช้ไป 700 เมกนะครับ กรุงไทย Next แอปกรุงไทยนะครับ ที่เกี่ยวกับการเก็บรูปภาพขณะที่เรา โอนหรือจ่ายนะครับ ก็จะมีสลิปเก็บไว้ประมาณ 500 เมกนะครับ รูปภาพแค่ 459 เมกนะครับ ไม่เยอะนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เลื่อนขึ้นไปตรงนี้นะครับ ด้านล่างเลยเห็นไหมครับ ไฟล์ระบบอันนี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นระบบปฏิบัติการนะครับ ใช้ไป 5.17 กิกนะครับ อื่นๆเนี่ยตรงนี้คือ 3.35 กิก ไอไฟล์อื่นๆตรงนี้ถ้าเรากดเข้าไปดูนะครับ ข้อมูลอื่นๆของระบบนะเป็นข้อมูลประกอบด้วยไฟล์แคช ไฟล์บันทึกการใช้งานแหล่งข้อมูลอื่นๆที่ใช้อยู่โดยระบบนะครับ ค่านี้เปลี่ยนแปลงตามความจำของระบบนะครับ มันเปลี่ยนแปลงตามความจำของระบบก็คือ เราใช้งานแอปต่างๆครับ มันก็จะเกิดไฟล์ขยะขึ้นมานะครับ ซึ่งถามว่าเราจัดการได้ไหม ตอนนี้จะกดไปจัดการหรือลบมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องย้อนกลับมาว่าเราสามารถจัดการอะไรได้บ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะจัดการนะครับ เราจะจัดการกับแอปพลิเคชัน LINE นะครับ ซึ่งตัวนี้ เครื่องของลูกค้าเนี่ย มีเบอร์โทรแล้วก็ผูกอีเมลไว้แล้วนะครับจำเบอร์โทรได้จำรหัสผ่านในการเข้าไลน์ได้ เราก็สามารถเคลียร์ตรงนี้ได้นะครับ เราจะมาเคลียร์ทีละอย่างนะครับ เข้าไปที่แอป LINE ย้ำก่อนนะครับ เราต้องจำได้ว่า user password ของเราคืออะไรนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ LINE เดิมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนหายกลุ่มหายนะครับ แต่เครื่องนี้ลูกค้าจำได้นะครับ จดไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาเลือกที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ เอกสารและข้อมูลเนี่ยมันใช้ไป 4.4 กิกเลย แต่แอปเนี่ยมีแค่ 200 เมก ใช้แค่ 200 เมกเองนะครับ เราก็กดลบแอปก่อนเลยนะครับ ย้ำนะครับ ต้องจำ user password ได้ ถ้าจำไม่ได้เพื่อนหายกลุ่มหายนะครับ ข้อมูลสำคัญที่อยู่ในแชทหรือว่าประวัติแชทรูปภาพไฟล์เอกสารหรือวิดีโอต่างๆ ถ้าสำคัญควรโหลดเก็บไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีไฟล์อะไรสำคัญก็ สามารถลบได้เลยนะครับ ตามวิธีการตามนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดมีไฟล์สำคัญคุณลูกค้าต้องโหลดเก็บไว้ก่อนนะครับ จะโหลดเก็บยังไงในเมื่อตัวเครื่องพื้นที่เหลือน้อยนะครับ เราก็ ส่งไปเก็บไว้ในอีเมลนะครับ หรือว่า ใน Google Drive ก็ได้นะครับ ตอนนี้กำลังลบแอปพลิเคชันออกนะครับ เราจะทำการลบอยู่ 2 แอปนะครับ ก็คือ 1 เลยคือแอปพลิเคชัน Line 2 แอปพลิเคชัน Facebook นะครับ จากนั้น หลังจากเราลบเสร็จแล้ว เราจะต้องมาทำการ reboot เครื่องหรือ restart เครื่อง หรือพูดง่ายๆก็คือ ปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ คราวนี้มาดูนะครับ เห็นไหมครับ เราลบแอปพลิเคชัน Line ไปแล้วนะครับ ลบแอป Line ไปแล้ว พื้นที่ตัวเครื่องก็จะเหลือเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ เหลือเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เราย้อนกลับมาดูตรงนี้ได้ ตั้งค่าทั่วไปเกี่ยวกับ เห็นไหมครับ ลบไป 4 กิกเลย เพิ่มมาแล้ว 4 กิกนะครับ ย้อนกลับมาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็มาที่พื้นที่จัดเก็บ iPhone นะครับ แล้วก็มาต่อที่ Facebook นะครับ Facebook อันนี้ Facebook ลูกค้ายังไม่แน่ใจนะครับว่า จำรหัสผ่านได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าลูกค้าได้ผูกเบอร์โทรไว้อยู่นะครับ พอผูกเบอร์โทรไว้ การกู้คืนบัญชีก็ไม่ยากนะครับ เราก็กดไปที่แอป Facebook นะครับ ย้ำนะครับ คุณลูกค้าต้องจำ User Password ให้ได้ ถ้าจำไม่ได้เข้า Facebook ไม่ได้นะครับ จากนั้น ทำขั้นตอนต่อไปคือลบแอปพลิเคชันนะครับ ลบออก อันนี้สำคัญนะครับ user password ต้องจำได้ ถ้าจำ user password ไม่ได้ เราจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ย แอปกรุงไทย Next นะครับ ลูกค้าจำ user password ได้ก็เข้าได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะมีการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนแล้วก็สแกนใบหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะครับ ใช้เครื่องเดิมตลอดซิมเดิมอยู่ในเครื่องสำหรับ iPhone ส่วนมากแอปจะกลับคืนมาได้เลยนะครับ ไม่ต้อง register ใหม่หรือว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับ สังเกตไหมครับ ตอนนี้พื้นที่ว่างของเราก็เหลือประมาณ5กิกกว่าๆหรือ6กิกนะครับ มาดูว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ กดย้อนกลับมาตรงทั่วไปแล้วก็เกี่ยวกับนะครับ ย้อนขึ้นมาดูเห็นไหมครับ ตรงนี้ เหลือใช้5กิกะไบต์แล้วนะครับ พอเหลือใช้5กิกะไบต์เดี๋ยวทางร้านจะไปสำรองข้อมูลให้ลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะจัดการอื่นๆนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สำรองบางทีเราอัปเดต OS ไปนะครับ เครื่องค้างข้อมูลหายหมดเลยก็เป็นได้นะครับ จากนั้นกดย้อนกลับมาที่ตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่าทั่วไปแล้วก็พื้นที่จัดเก็บ ย้อนกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ5กิกกว่าๆเหมือนที่บอกครับ หลังจากเสร็จกระบวนการในการลบแอปพลิเคชันให้เราทำการ reboot เครื่อง ซึ่ง iPhone ไม่มีคำสั่ง restart เราก็กดปิดเครื่องนะครับ แล้วค่อยเปิดใหม่นะครับ ปิดเครื่องก็คือให้เครื่องดับสนิทก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเปิดขึ้นมาใหม่ ใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีนะครับ ให้เครื่องดับสนิทก่อน แล้วเราค่อยเปิดขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้เครื่องดับสนิทแล้ว แล้วเราก็กดเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับ
นี่แม่น้อย พรุ่งนี้ช่วยไปดูให้ฉันหน่อยสิว่าหนูแพรอยู่บ้านหรือเปล่า
อย่างเมื่อกี้เนี่ย iOS เวอร์ชันเนี่ยยังเป็นเวอร์ชันต่ำอยู่นะครับ การที่เราจะอัปเดตนะครับ ให้เครื่องเป็นเวอร์ชันสูงขึ้นนั้น ตอนนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าหน่วยความจำของเครื่องน้อยมากนะครับ มาดูที่เมนูตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ ตั้งค่า เห็นไหมครับ ตรงทั่วไปมีป้ายกำกับ แจ้งเตือนไว้อยู่ รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ เห็นไหมครับ กดเข้ามา เนี่ยเห็นไหมครับ มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย คราวนี้เราเห็นแล้วว่า ไฟล์ที่เราจะโหลดมาเนี่ยเห็นไหมครับ มีขนาด 2.67 กิกนะครับ ซึ่งพื้นที่ในตัวเครื่องของเราเหลือแค่ 5 กิกนะครับ ไม่พอแน่นอนนะครับ อย่างน้อยๆเราจะ เผื่อไว้นะครับในการอัปเดตได้ก็คือ ไฟล์ที่เราโหลดมาคูณด้วย 3 นะครับ อย่างตัวนี้ 2.6 ตีไป 3 เลยแล้วกันนะครับ 339 อย่างน้อยต้องเหลือ 9 กิกนะครับ ถึงจะอัปเดตได้ ไม่งั้นอัพไปหน่วยความจำพังนะครับ หรือข้อมูลหายหมดนะครับ ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้นะครับ ปุ่มนี้ดาวน์โหลดและติดตั้งเราจะไม่กดนะครับ เราจะมากดที่ปุ่มนี้ รายการอัปเดตอัตโนมัติตรงนี้ ตอนนี้เปิดไว้ เราไม่เปิดนะครับ เรามาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วกดเลื่อนปิดนะครับ รายการอัปเดตอัตโนมัติไว้นะครับ ไม่งั้นถ้าเราต่อ Wi-Fi แล้วเสียบชาร์จไว้ข้ามคืนนะครับ ทุกๆตี 2หรือตี 3นะครับ ตัวเครื่องอัปเดตอัตโนมัติเลยนะครับ หน่วยความจำไม่พอทำให้ข้อมูลในเครื่องหายได้นะครับ กดย้อนกลับมานะครับ คราวนี้เขาก็จะมาบอกตรงนี้เห็นไหมครับ ไฟล์ที่เราจะโหลดมา 2.67 กิกเนี่ยไม่โหลด ครับ ดาวน์โหลดและติดตั้งเราจะไม่กดนะครับ รายการอัปเดตอัตโนมัติปิดไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเครื่องทำงาน อัตโนมัติหรืออัปเดตอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าทาง Apple เขาจะ ให้ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นเราปิดไว้ตัวเครื่องจะไม่อัปเดต แล้วกดมาที่ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับมาดูนะครับ มาดูพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น 6s Plus ครับ พื้นที่เหลือ 5.61 กิกนะครับ หมายเลขเครื่องก็ตามนี้ จากนั้นเราจะมาทำการ คืนข้อมูลเห็นไหมครับ ตรงนี้ เวลาเราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวเครื่องจะเด้ง pop-up ขึ้นมาหน้าต่างเล็กๆนะครับ ขึ้นมารายการอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS เวอร์ชัน 14.6 พร้อมให้ดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ เราปิด เราไม่ต้องกดนะครับ จากนั้นเรามาโหลดแอปที่เราลบไปเมื่อกี้นะครับ มีแอปไหนบ้างนะครับ แอป Line นะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ แอป Line แล้วก็แอป Facebook นะครับ นี่นะครับ แอปพลิเคชัน Line กดดาวน์โหลดมานะครับ เราใช้ Apple ID ที่มีอยู่ก็คือใส่ Apple ID ของลูกค้าเข้าไปนะครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดู Apple ID ของลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใส่ ID ก่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ Apple ID ก่อน หลังจากที่เราใส่ Apple ID แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ อันนี้ลูกค้า ไม่แน่ใจนะครับว่า รหัสผ่านจะถูกไหมนะครับ ทางร้านก็ยังไม่ได้ลองนะครับว่า ID ถูกหรือเปล่า ถ้า ID ไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวใช้ ID ของทางร้านโหลดแอปให้ก่อนก็ได้นะครับ เราก็จะใส่ ID เข้าไปในการโหลดแอป รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราลบแอปพลิเคชัน LINE ออกไปแล้วนะครับ ใส่ ID เข้าไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราใส่ ID เพื่อที่จะทำการ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันที่เราลบไปเมื่อกี้ก็คือ แอปพลิเคชัน LINE โอเค รหัสผ่านถูกต้องครับผม ลูกค้าให้รหัสผ่านได้ถูกต้องนะครับ ชื่อ ID ก็ถูก ครับ ตอนนี้กำลังโหลดนะครับ ลำดับต่อไปก็เป็น Facebook นะครับ เราก็ช่วงที่แอป LINE กำลังดาวน์โหลด เราสามารถโหลดไปพร้อมกันได้ก็คือ Facebook นะครับ Facebook Application นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ สำหรับ Facebook เคยใช้ ID นี้นะครับ ในการดาวน์โหลด มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ Cloud นะครับ เป็นรูปก้อนเมฆเรากดได้เลยนะครับ นี่ครับ สัญลักษณ์ Cloud ก็คือเป็นรูปก้อนเมฆแล้วลูกศรชี้ลงแบบนี้ นะครับ คือเคยมีการใช้ ID นี้ในการโหลดนะครับ ส่วนตัวอื่นๆมีอัปเดตนะครับ เราอย่าเพิ่งกดอัปเดตนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตัวเครื่องของเรามันมีน้อยนะครับ เดี๋ยวจัดการพื้นที่ให้มันมีพื้นที่มากก่อนนะครับ เราค่อยมากดอัปเดต จากนั้น วิธีการปิดอัปเดตนะครับ มันต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะทำการปิดไม่ให้ตัวเครื่องเด้งอัปเดตมานะครับ แล้วเราไปเผลอกดอัปเดตเองนะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องจะเต็มนะครับ หน่วยความจำเสียหายได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลอาจจะ หายไปด้วย ครับ ตอนนี้แอปพลิเคชัน LINE กำลังดาวน์โหลดนะครับ แอปพลิเคชัน Facebook ก็กำลังดาวน์โหลดนะครับ ส่วนแอปกรุงไทย Next นะครับ เราจะยังไม่จัดการนะครับ เพราะว่าเผื่อว่าลูกค้ามีสลิปในการโอนเงินต่างๆนะครับ ที่จะต้องเก็บไว้อยู่ ครับ ต้องสอบถามข้อมูลลูกค้าอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่า มีข้อมูลสำคัญไหมนะครับในการส่งสลิปนะครับ เพราะว่าธุรกรรมทางการเงินบางที ลูกค้าต้องใช้สลิปยืนยัน อันนี้ก็ต้องถามอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะจัดการ 2 แอปก่อนก็คือแอป LINE กับแอป Facebook นะครับ ตอนนี้แอปกำลังโหลดนะครับ เห็นไหมครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ แอป LINE แอป Facebook ก็กำลังโหลด แอป LINE นะครับ เรากดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็เราจะยืนยันเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวกดดูเบอร์โทรก่อนนะครับ ช่วงที่ แอปจะใช้งานนะครับ อันนี้เบอร์โทรของลูกค้านะครับ เราต้องจดไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะลงทะเบียนเข้าใช้ ด้วยเบอร์โทร จดเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ กด เข้าสู่ระบบ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่ไปเลย 2889 นะครับ กดถัดไปนะครับ ระบบจะส่งมาที่ข้อความ นะครับ ระบบส่งมาแล้วนะครับ ใช้ข้อความนี้ จากนั้นตัวแอปจะถามว่าใช่เราหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ประวัติแชทนะครับ อันนี้เราเรียกคืนทีหลังก็ได้นะครับ เรียกคืน ประวัติแชทนะครับ อันนี้ลูกค้าอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวก็คือ ไม่เพิ่มเพื่อนอัตโนมัตินะครับ อนุญาตให้คนอื่นเพิ่มเพื่อนหรือไม่ก็คือยังไม่อนุญาตนะครับ เพราะว่าแอป LINE ต้องการความเป็นส่วนตัวก็คือข้าม2ปุ่มนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ กดตกลงเข้าไปนะครับ เบอร์โทรอันเดิมนะครับ เบอร์โทรเดิมเครื่องเดิมนะครับ ส่วนมาก iOS เนี่ยจะไม่ถามรหัสผ่านนะครับ จากนั้นเรามาดูนะครับ มาดูโปรไฟล์ตรงนะครับ แชทนะครับ เพื่อนอยู่กลุ่มอยู่โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไลน์มาแล้วนะครับ ต่อไป Facebook นะครับ Facebook ก็มี ป้ายกำกับ เลข1เหมือนเดิมนะครับ กดเข้ามานะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ ลงชื่อเข้าใช้ นะครับ โอเค เครื่องนี้ OS จำให้นะครับว่ารหัสผ่านเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องกรอกรหัสผ่านก็สามารถเข้าได้เลย จากนั้นเรากลับมาดูที่เมนูตั้งค่านะครับ ว่าพื้นที่เราเหลือไหมนะครับ ตั้งค่า การตั้งค่าทั่วไปนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับ มาดูพื้นที่เห็นไหมครับ เหลือใช้ 4.9 กิกนะครับ ใช้ยาวๆเลยนะครับ ถ้าลูกค้ายังไม่เพิ่มหน่วยความจำนะครับ ที่ร้านทำได้นะครับ อัพหน่วยความจำของ iPhone iPad นะครับ ลูกค้าจะเพิ่มเป็น 32 64 128 ก็ได้นะครับ แต่เครื่องนี้ลูกค้า ขอไปใช้งานให้ปกติก่อนนะครับ เราก็จะจัดการในส่วนของพื้นที่ให้พร้อมใช้งานก่อนอย่างน้อยๆก็คือ 2-5 กิกนะครับ แต่ 5 กิกขึ้นไปจะดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้ไปโดยที่ ไม่ติดปัญหาอะไรก็คือ 2 กิกนะครับ พื้นที่เหลือใช้ 2 กิกจะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ 4.9 นะครับ ใช้ได้ยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวทางร้านจะทำการปิดอัปเดตให้นะครับ ต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ปิดอัปเดตตรงนี้นี่นะครับ ก็คือ รายการอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ นะครับ ต้องไปปิดนะครับ ปิดเฉพาะตรงนี้ไม่พอนะครับ ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการปิดเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเครื่องนั้นอัปเดตนะครับ ถ้าตัวเครื่องอัปเดตอัตโนมัติ พื้นที่เต็มอีกเหมือนเดิมนะครับ ข้อมูลจะหายหมดนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะไปทำการ ปิดอัปเดตให้นะครับ ลูกค้าก็จะใช้ได้ยาวๆ โดยที่ OS ที่ลูกค้าใช้ปัจจุบันก็คือจะเป็น OS 13 อยู่นะครับ 13.3 นะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ คุณลูกค้าสามารถจัดการข้อมูลเองได้ตามนี้นะครับ แต่ว่าการปิดอัปเดตอัตโนมัติต้องใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ทางร้านสามารถทำให้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะลบข้อมูลเองอยู่บ่อยๆ ก็สามารถทำได้ นะครับ ตามรูปแบบและวิธีการที่แนะนำไปตามวิดีโอนี้นะครับผม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้บริการร้านอ๊อดเซอร์วิสครับ สวัสดีครับ